ถ้าหากเรามีงาดำหนึ่งถัง จะได้สารเซซามินทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กรัม เป็นมูลค่า สามแสน กว่าบาท จะได้เท่ากับรถหนึ่งคันเลยทีเดียว จากจุดเริ่มต้นภูมิปัญญาชาวบ้าน ผ่านการพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถพิสูจน์ได้จริง แล้วยังได้องค์ความรู้ที่ลึกลงไปในเม็ดงาเม็ดเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ที่นักวิจัยไทยคนหนึ่งคิดค้นจนประสบความสำเร็จ ได้รับคำชื่นชมการยกย่องจากชาวต่างชาติ วันนี้คนเอเชียเลือดไทย ได้รับการยอมรับในเวทีระดับโลกเลยนะครับ
ยอมเสียเงินบาทเพื่อป้องกันดีกว่าเสียเงินพันเพื่อรักษานะคะหันมาใส่ใจออมสุขภาพของตัวเราเองกันบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
และอย่ามองข้ามความคิดความสามารถของคนไทยที่ชาวต่างชาติต้องหันมาถูกใจและกดไลค์ให้ไทยแลนด์ค่ะ
งาดำ ราชันแห่งธัญพืช ที่มีความมหัศจรรย์และสรรพคุณเป็นเลิศมาร่วม ห้าพัน ปี แถมยังมีสารอาหารมากมาย แล้วยังมีแคลเซียมสูงกว่านมวัว สามถึงหก เท่า ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศ นักวิจัยดีเด่นที่ได้รับรางวัลมากมาย หนึ่งในนักวิจัยผู้ปิดทองหลังพระมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นผู้ค้นพบสารมหัศจรรย์เซซามินในงาดำ เจ้าเม็ดจิ๋วแต่แจ๋วที่เรากำลังตามหาคุณค่ามหาศาลของมันอยู่ละค่ะ
อาจารย์ปรัชญาคะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากรู้จังเลยค่ะว่าเจ้าเซซามินเนี่ยคืออะไรกันคะ
ครับเซซามีนเนี่ยเป็นสารที่นักชีวเคมีจัดว่าอยู่ในกลุ่มของลิกแนนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแยกได้จากเม็ดงา ซึ่งอาจจะเป็นงาดำงาขาวงาแดงก็ได้เนี่ยพบว่าสารเซซามินเนี่ยมีประโยชน์มากเลยต่อสุขภาพของเรานะครับนะซึ่งองค์ความรู้ของแพทย์แผนโบราณของไทยก็บอกว่างาโดยเฉพาะน้ำมันงาเนี่ยเป็นลักษณะใช้สามารถต่อกระดูกได้
โอ้ ว้าว
นะครับ แล้วก็ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราน่าจะใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยไปสามารถที่จะไปพิสูจน์หรือประยุกต์ใช้
เอ๊ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้เราก็สามารถเลือกรับประทานงาตามธรรมชาติได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับก็สนับสนุนให้ทานนะครับแต่ข้อที่ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทานงาก็มีอยู่
ค่ะ
สองสาม ข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือการเอ่อเราจะต้องบดมันให้มันป่นซะก่อนนะครับเพราะว่าโครงสร้างของงาข้างนอกเนี่ยแข็งมากข้อที่สองก็คือต้องทำให้มันสุกซะก่อนโดยการไปคั่วที่สามก็คือการที่เราจะต้องระวังในการเก็บรักษาแต่ก็ค้นพบว่าเซซามินในงาเนี่ยมีฤทธิ์ในการช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญไขมันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่สำคัญก็คือช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วย
ค่ะ
เซซามินจากงาเนี่ยสามารถลดการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนซึ่งเป็นสาเหตุของโรคข้อเสื่อม